โอเค เปิดเช้าวันใหม่ด้วยวันที่ ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่อีกวันนะคะ คือเราอยู่ที่จีนมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวเราขอเท้าความก่อนคือเราเริ่มเที่ยวจาก Guangzhou แล้วเราไปก้านโจวมณฑลเจียงซีนะ แล้วเราก็ไปกันต่อที่มณฑลฝูเจี้ยนเซี่ยเหมิน คือเราถ่ายคลิปทุกอย่าง แล้วก็คือตอนเช้านี้นะคะ ก็คือเมมมันเต็มใช่ไหม เราก็คืออยากจะลองแบบเออลบคลิปอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นแล้วเรา ด้วยความแบบว่าไม่รอบคอบหรืออะไรก็ตามนะ เราก็ไปกด format ทาง เอส ดี card แล้วก็ในกล้องนะคะ ดังนั้นก็คือคลิปที่เราถ่ายมาทั้งหนึ่งอาทิตย์นะก็คือหายหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยคลิปที่ตั้งใจจะมาถ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรีวิวรถไฟจีน รถไฟความเร็วสูง สถานีหรือว่าเมืองอะไรต่างๆ ที่บางทีเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยได้ยินอย่างเงี้ยคือแบบเราตั้งใจมากๆ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะกลับไปกู้คืนได้หรือเปล่าที่ไทยนะ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าไม่ได้ก็ ถือว่าไม่เป็นไรแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ ครั้งหน้าก็คือจะได้รู้แล้วว่ามันคืออะไรยังไง ควรทำยังไงต่อไปนะ รู้สึกแบบโอ๊ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตเราต้องเดินต่อ เรายังเหลือเวลาอีกประมาณสี่วันในจีนนะ โอเคหลังจากที่เราเศร้าไปประมาณสองวัน เรื่องที่เราไปเผลอกด format การ์ดนะ แล้วคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาประมาณหนึ่งอาทิตย์อะหายไปหมดเลย ก็เลยจะมาเริ่มถ่ายใหม่แล้วกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองฝอชานนะ แล้วจะย้ายเมืองไป shenzhen แล้วนะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวในเมือง shenzhen ว่าเป็นยังไง แล้วส่วนการเดินทางของเราในวันนี้นะ แปลกใหม่มากก็คือนั่งรถบัส จากตอนเนี้ยฝอชานอยู่แถว Guangzhou นะ แล้วก็ย้ายเมืองไป shenzhen ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ที่อืมถูก ใช่ โอเค ตอนนี้รถบัสของเรามาเรียบร้อยนะ ครั้งแรกขึ้นรถบัสย้ายเมืองนี่ค่ะ
请注意右侧安全。
检票成功。
随便坐是吧？
对。
啊，谢谢。โอเค นั่งได้ตามสบายเลยนะคะ นั่งประมาณแถวหน้าหลุดลึกกัน
往下面拉一下就可以。
โอเค ตอนนี้นั่งรถบัสเรียบร้อย เดินทางต่อจากนี้ไปอีกประมาณสองสามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วเราจะไปถึงที่ shenzhen ประมาณบ่ายสามกว่าๆดูดิไม่มีคนเลย แล้วที่นั่งก็คือเลือกได้ เดี๋ยวเราจะกลับไทยไปกู้คืนวิดีโอไม่รู้ว่าจะกู้ได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราก็ได้ไปเที่ยวแล้ว ครั้งหน้ายังมีอยู่นะ ครั้งหน้าก็สามารถไปได้อีก โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึง shenzhen เรียบร้อย โอ้ย พอดีเกิดอุบัติเหตุกลางทางนิดหน่อยนะคะ โดนรถเฉี่ยวกระจกเฉี่ยวแล้ว โอเค แล้วตอนนี้เราจะไปเข้าที่พักก่อนนะคะ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยว พาทุกคนไปดูว่าเมืองนี้มันมีอะไรบ้างนะ โอเค รอบนี้ก็เป็น shenzhen รอบที่สองของเราอีกแล้วนะ กลับมาอีกแล้ว มาแล้วมาอีกมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้เราเข้ามาตรงเส้นแดงตรงเนี้ย แล้วเขาบอกว่าเป็นห้องโดยสารสำหรับชั้นธุรกิจ เฮ้ย มีแบบนี้ใน shenzhen ด้วยนะ ดูให้เขาแปลภาษาเขาบอกว่านี่คือห้องโดยสารชั้นธุรกิจ แล้วคือชั้นปกติอยู่ตรงนี้เหรอ คือรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือยังมีชั้นธุรกิจเหรอ โอ้ my god ตอนนี้เราถึงที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่เราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสถานีนี้นะ สถานีนี้เรียกว่ากังช่าเป่ก็คือเป็นสถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกังช่านะ แล้วที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น The Eye of Shenzhen ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆสถานีนี้เหมือนเราเคยมาแล้วนะรอบก่อน แล้วตื่นเต้นมากแล้วคือ คนส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันก็เป็นแค่แบบเออสถานีรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย นี่ มันเป็น feel เหมือนกับ เป็นเพดานอย่างเงี้ยแล้วมีไฟเหมือนเป็น feel แบบลูกตา โอ้ว่าไม่ได้เด้อ ดูดีสถานีเขาแบบเออทำถึงอ่ะ
其实如果是十四号线坐到这里来，那我不用去
สมกับที่ได้ฉายานี้นะ The Eye of Shenzhen อันนี้คือตอนที่ทุกคนกำลังเดินออกมาจากรถไฟฟ้านะ โอเค ตอนนี้เราเก็บสัมภาระกระเป๋าอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาข้าวเย็นกินกัน แล้วคือเรารู้จักร้าน เหมือนกับเป็นอาหารไทยที่เพิ่งเปิดใหม่ ที่ shenzhen นะคะ เดี๋ยวจะลองพาไปดูว่าเป็นยังไงนะ อาหารไทยที่นี่ โอเค ตอนนี้เราถึงสถานีที่เราจะไปกินข้าวแล้วนะคะ แล้วคือที่เห็นก็คือเขาลงบันไดเลื่อนมากันใช่ไหมแล้วคือเขาต่อแถวกันแบบเนี้ย เฮ้ย อันนี้คือที่จีนนะ มันก็แล้วแต่เมืองจริงๆนะเพื่อนๆคือเขาต่อแถวกันอะ ดูดิ เดี๋ยวก่อนข้ามถนนก่อน เดินยังไงวะ โอเคตรงไปเอ้ย ข้ามถนนข้ามถนน ข้ามถนน รถไฟฟ้าอะไรเขาก็คือขับกันบนทางเท้าเลยนะ ที่จริงมันมีทางจักรยานนะทุกคนแต่ก็คือ แต่คือเขาก็ยังขี่ เขาก็ยังขับกันบนทางเท้าอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วรถก็บีบแตรกัน สนั่นปั่นปืนนะ ภาษาไทยเขาเรียกไง รถก็บีบแตรกันฉ่ำ นี่เนาะ อากาศไม่ร้อนเลยนะคะตอนนี้ อากาศกำลัง เย็นสบาย เดินสนุก ที่เอากระเป๋าสะพายไว้ข้างหน้าก็คือชาร์จแบตนะ ไม่ใช่อะไร โอเคเลี้ยว แล้วร้านก็จะอยู่ ข้างหน้านี้นะ โอ้แถวนี้เขาขายของกินกันเยอะเลยนะ คนก็อาจจะไม่พลุกพล่านเท่าใจกลางเมืองนะ ตอนนี้มาจีนได้ประมาณเกือบ สิบวัน ไม่ได้กินอาหารไทยนานมาก คิดถึงอยากกิน พอดีเลยมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อาหารไทยในจีน เดินเลย ต้องเลี้ยวตรงนี้นะ นี่เราอยู่ที่หนานหง เจียหรือเปล่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้ถึงเรียบร้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ป้ายเป็น feel แบบภาษาไทยแบบที่ถูกต้องเลยนะ ไทกัวฉวนเมี่ย โอเค เรามาลองกินดูนะคะ จะเป็นยังไง
都可以坐。
好的。
然后咱们每条有团购套餐可以看一下。
好的。เอ้ยมีน้ำแดงด้วย มีน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ แล้วก็เป็นโซดาช้างนะ แล้วบรรยากาศในร้านก็คือเปิดเพลงไทย แล้วคือเขาเปิดเพลงไทยอ่ะ แล้วอันนี้คืออะไร น้ำชูชูพริกไทย น้ำชูชูพริกไทยคืออะไรอ่ะ แล้วก็ซอสอาหารทะเล อ๋อ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วในส่วนของเมนู นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูถ้วยละประมาณ สี่สิบเจ็ดหยวนนะ ต่อมาก๋วยเตี๋ยว เรือเนื้อ สี่สิบเก้า แต่เขาเขียนหมูเข้าไปด้วยเขาน่าจะเขียนผิดนะคะ แล้วต่อมาก็คือข้าวต้ม บักหมูคืออะไรเอ่ย สามสิบหกหยวน อันนี้มาม่าต้มยำ ห้าสิบสองนะ ต่อมาก๋วยเตี๋ยวซุปไก่ เย็นตาโฟประมาณนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไร สเต๊ะไก่ปะ อันนี้น่าจะสเต๊ะไก่ ทอดมันกุ้ง ไก่ย่างตะไคร้ ราคาก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่ม นมเย็นแก้วละ ยี่สิบสอง หยวนนะ ก็คือเขาใช้น้ำแดงตรงนั้นนะทำ ต่อมาชาเย็นลำไย อันนี้เราก็ยังไม่เคยกินนะ ชาเย็นลำไย ไม่รู้เป็นยังไง แล้วที่อยากจะบอกก็คือน้ำมะนาว เป็นไทย coconut lemon tea อ่ะ可以拍视频吗？
当然可以啦。
啊，谢谢。แล้วภายในร้านก็คือตกแต่งเป็น feel แบบ เออไทยๆอะไรอย่างนี้เลย เหมือนเป็น feel แบบสมัยก่อนนะ ปลอดภัยสดชื่นทุกคนทุกวัน <gasps> โอ้โห อันนี้นานมาก นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าจะเป็นยังไง ก็เอานี้ให้มาด้วยนะคะ คือตอบโจทย์มากสำหรับคนใส่เสื้อขาวนะ ผ้ากันเปื้อน ตอบโจทย์สุดๆ อันนี้ตอบโจทย์มาก มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือของเรา ถ้วยใหญ่มากดูดิ มีลูกชิ้น มีหมูพร้อม มีผักบุ้งพร้อม อืม เดี๋ยวเราจะมาลองชิม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะว่าเป็นยังไง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือไทยแท้เลยอ่ะ อืม แล้วต่อมาน้ำจิ้ม ชูชู น้ำจิ้มชูชูคืออะไรไม่เคยได้ยิน หรือมันไม่มีอยู่จริง แต่เขาไม่มีเครื่องปรุงให้นะคะที่นี่ อืม เหมือนน้ำจิ้มแจ่ว อืม อืม ชิ้นหมูแบบของแท้ แล้วคือเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้องเลยผักบุ้งแบบอย่างนี้เลย ทุกคนน้ำซุปแบบ บอกเลยแทบจะเหมือนกับบ้านเราเลยนะคะ แต่ที่เขาไม่มีก็คือเครื่องปรุงนะแบบพริกเอยอะไรเอยเนี่ย โอเคกินอิ่มแล้ว อร่อยมากให้ความรู้สึกแบบ เหมือนนั่งกินอยู่ที่ไทยจริงๆนะ แล้วแบบน้ำทรงน้ำซุปอะไรนี่คือขายมากแต่ว่าไม่มีเครื่องปรุงก็ไม่เป็นไรนะคะก็เราก็คือใช้ น้ำจิ้มสามรสนี่นะใส่เข้าไปมันก็ทดแทนกันได้อยู่ อิ่มมากวันนี้เหมือนกับต่อชีวิตในจีนไปอีก อันนี้คือนอกร้านนะคะ เป็นรอบๆนี้ก็คือ เป็นร้านอาหารจีนตามปกติส่วนแบบร้านเนี้ยพอเขาเดินเข้าไปปุ๊บเหมือนกับแบบ หลุดเข้าไปในประเทศไทยอ่ะอ่ะ โอเคสถานที่ต่อไปก็คือถนนคนเดินตรงเหมือนเหล่าเจียนะเป็นอีกถนนคนเดินหนึ่งที่คนก็ฮิตมากเหมือนกันนะคะ แล้วไปดูกันว่ามันจะมีของอะไรขายบ้าง มันจะน่าเที่ยวขนาดไหนนะ ออกประตูสี่เอ้ยออกประตูดี นั่งมาลงที่สถานีเหล่าเจีย แล้วก็คือเดินมาโผล่ในห้างอีกแล้วนะอันเนี้ยเป็นที่เขาชอบขูดหวยจีนกันอะ แต่ว่าเราเคยเล่นไปรอบนึงแล้วค่ะแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้จริง อันนี้คือถนนคนเดินที่เราจะไปนะตรงเหมือนเหล่าเจีย มีป้ายบอกชัดเจน นี่ ของขายเสื้อ เสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็แอบแฟชั่นอยู่เด้อ ดูดิ ราคาก็ไม่แพงเลยนะ โอเค ตอนนี้เราเดินขึ้นมาที่ตรงเหมือนเหล่าเจียแล้วนะเพื่อนๆสถานที่นี้นะคะก็คือเป็นถนนคนเดินอันนี้เท่าที่เราอ่านมานะสถานที่นี้ก็คือเป็นถนนคนเดินที่ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในเมือง shenzhen เลย นะคะ ดูบ้านเมืองอาคารอะไรต่างๆก็ยังให้ความแบบ มีกลิ่นอายแบบความเก่าความแก่ แล้วผู้คนก็คือมาเดินกันแบบพลุกพล่านนะ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เจอทุเรียนอีกแล้ว ทุเรียนของไทยเขาเขียนว่าไทยกัว
金枕榴莲，
เขาบอกว่าผู้เผาชื่อผู้เย่าเฉียน
果肉
ไม่อร่อยไม่คิดเงิน
甜而不腻，半包黄肉，精选优质黄肉榴莲。
แล้วที่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นศูนย์กลางของการค้ามาตั้งแต่ก่อนที่เมืองนี้จะกลายเป็นเมืองเทคโนโลยีนะ คิดดูว่ามันนานแค่ไหนอะ แล้วเขายังแบบผสมผสานความเก่าแล้วก็ความทันสมัยไว้ในที่เดียวกันได้นะ ฝั่งนี้เป็นเหมือนกับฝั่งห้าง ดูดิแล้วฝั่งนี้ก็เป็น feel เหมือนแบบ เออจะพูดว่าไงเป็น feel เหมือนแบบ feel ตึกเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เก่าขนาดนั้นนะ แต่มันกว้างมากเลยเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน อันนี้นวดหน้าปะเนี่ยอาจจะ นวดหน้ากดจุด โอ้ยพิซซ่าทุเรียนอีกแล้ว อ๋อเป็น feel เหมือนกาดหลวงเลยอ่ะ เป็น feel เหมือนกาดหลวงเลยนะ แล้วรถ อะไรมาจอดอยู่ตรงนี้รถแมคโครเหรอรถอะไร รถยก มาดูราคา ที่นี่กันนะว่าจะเป็นยังไง สิบหยวนห้าคู่ เฮ้ยตกคู่ละสิบบาทถูกนะ ที่เราเดินเข้ามานะคะคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แหละ เขาก็จะขายเป็นพวกแบบเสื้อผ้า ถุงเท้ารองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะหน่อย นี่นี่กระเป๋า อันนี้เหมือนเป็นซุ้มมังกรเขาบอกว่าฟรีนะ เนี่ยคุณยายเขาก็มาถ่ายรูป แต่เราจะลองเดินเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนะ เฮ้ยแล้วคือมาทำตรงเนี้ย แล้วคือมาทำอยู่ตรงถนนคนเดินอ่ะคิดดู โอเคเดินเข้ามาแล้ว คือเขาจะหลอกให้แบบ คือเขาจะหลอกให้เข้าร้านอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็เดินตามๆกันมา ดูดิ เป็น feel เหมือนเข้าถ้ำอะไรสักอย่าง แล้วลงแอบลึกเหมือนกันนะ มีน้ำตกอ่ะคิดดู อ๋อว่าแล้ว มันเป็นร้านแบบนี้ เหมือนกับ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบอ่ะชอบความแบบเข้าใจคิดอ่ะ เหมือนกับแบบดึงดูดมาก เชิญชวนให้เขาเข้ามาแล้วแบบเดินลงบันไดมาเรื่อยๆแล้วแบบไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นอะไร ดูดิ คนก็ลงมากันเยอะเลยนะ คือเขาก็อยากรู้เลยนะว่าข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ แล้วคือเราเห็นทุเรียนไทยอ่ะไปไหนเขาก็ต้องเขียนว่าทุเรียนไทยนะ ให้กัว ทุเรียนไทยมันอร่อยขนาดนี้เลยใช่ปะ ไปที่ไหนเขาก็ต้องเคลมว่าแบบเออทุเรียนไทยนะอะไรอย่างเงี้ย จอ แอล อี ดี แมวข้างหลังดิ น่ารักมาก น่ารักอ่ะดูดิ โอเคโฆษณากล้อง ตอนนี้เสียง ดังมากเลยนะ คือแบบตะโกนแล้วเจ็บคอเลยอะ แล้วเขาปล่อยเหมือนเป็นแบบฟองอากาศลงมา แล้วข้างในมันก็คือเป็นน้ำนะ สวยมาก คือแบบเขาช่างคิดเนาะ เนี่ยแล้วมันก็แตกเป็นอย่างเงี้ยนี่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  ดูดิ เป็นไอแบบนี้เลยนะคะ
欢迎光临国民运动品牌
feel ดีอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
进行中，全场前两件
ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยคนเยอะมาก โอเคตอนนี้เรามากินน้ำประจำชาติจีนกัน คอแห้ง ต้องกินน้ำประจำชาตินี้นะคะมี่เฉวย เราเรียกว่าเป็นน้ำประจำชาติจีนแล้วกัน แล้วคือแก้วที่นี่เป็นเอกลักษณ์มากเขียนว่า shenzhen ดูดิแล้วมันเป็นรูปตึกนั้นอะ คือไม่รู้ว่าแต่ละเมืองอะเขามีแก้ว ประจำแต่ละเมืองหรือเปล่านะ โอเคตอนนี้เราเดินออกมาจากถนนคนเดิน ตอนนี้เราออกมาจาก ตอนนี้เราออกมาจากถนนคนเดินตรงหมดแล้วนะแล้วเราก็จะมุ่งหน้าเดินต่อไปเรื่อยๆยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะแต่ว่าเดินไปก่อนเห็นตึกนั้นน่ะมันสวยดีมันเป็นไฟอะไรสักอย่าง เป็นแบบทรงเหลี่ยมๆอ่ะ ก็เลยว่าจะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆแล้วกัน ดูจักรยานเขา ก็คือสแกนแล้วก็ปั่นได้เลยนะ หรือว่าเราต้องขี่หนึ่งคัน อาจจะยัง หมามาเดินดิแล้วเขาใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าให้หมาด้วยน่ารักมาก ไปนู่นแหละ น่ารักอะ